ผมส่วนมากผมจะตั้งกล้องให้เห็นกระโปรงหน้าด้วย เพราะว่าบางทีอ่ะเวลามันดูเวลาคนเอาไปโพสอ่ะโอ๊ยตั้งไกลถ้ามันไม่เห็นกระโปรงหน้าเราจะไม่รู้ไงว่ามันใกล้มันไกลแค่ไหนเนี่ยผมให้เห็นกระโปรงหน้ารถเราด้วย สายผมอยู่นี่นะ จะหนีเมียเที่ยวจะดับก็ชักออก จากตรงนี้จะได้รู้ว่าอยู่ตรงนี้เผื่อจะแบบว่าหนีเมียเที่ยวนะแบบขับรถไปนู่นไปนี่ไม่อยากให้เมียรู้นะหรือไม่งั้นก็ format card ซะเวลาออกไปข้างนอกนะครับ ไปไหนอ๋อไม่รู้ครับเมมหายไฟล์ไม่มีอะไรก็ว่ากันไปถ้าไม่อยากให้บันทึกหรือว่าจะถอดจากตรงนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ไปถอดมันบ่อยๆมันจะหลวม สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้อยู่กับ Dmax นะครับ 1.9 นะ เราจะมาสอนวิธีการเดินกล้องกันครับมันข้างในมันก็จะเป็นโฉมเดียวกับ 2012 นะ นี่เดี๋ยวจะเดินกล้องหน้านะครับอันนี้แต่ใส่กล้องหน้าอย่างเดียวนะเดี๋ยวสอนวิธีการเดินนะครับหลบปลั๊กด้วยเขามีปลั๊กอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาเสียบตรงนี้จะได้ไม่เกะกะตรงนู้นนะครับขอบคุณรองเท้าเบรกเกอร์ด้วยนะครับเป็นสปอนเซอร์เราเข้าปีที่2แล้วใจดีมากครับพี่คนนี้นี่เขาให้รองเท้าผมคู่นี้มาครับสีเขียวสวยงามเลยไม่อยากจะบอกว่าเป็น limited นะครับมีอยู่4คู่นะปกติเขาจะเป็นสีดำนะครับลายนี้อย่างที่บอกครับรองเท้าเบรกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้ขายแต่รองเท้านักเรียนนะส่วนมากเราได้ยินชื่อนี้เราจะชินกับรองเท้านักเรียนนะครับรองเท้าแฟชั่น sneaker หรืออะไรรองเท้าฟุตซอลสวยๆเขาก็มีนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับในแอปส้มเขาก็มีขายนะเผื่อใครอยากได้นะหรือว่าพิมพ์เบรกเกอร์นะครับใน Google นะครับเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์เข้าไปดูเลยนะครับว่าเขาจะมีรองเท้าแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับเบรกเกอร์ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะรื้อชุดนี้ออกมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูนะครับถอดเก๊ะออกก่อนครับเปิดนะครับจับซ้ายจับขวาแล้วดึง หลุดเลยเห็นไหมเราจะถอดชิ้นนี้ออก เพื่อที่เราจะเดินสายกล้องนะครับมันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับมีตรงนี้1 2 3 4 4ตัวนี้นะครับไขออกครับ เนี่ยนะครับไขออกแล้วนะ เปิดนี้ จับนี่แล้วดึง เห็นไหมครับหลุดออกมาเลยนะกรองแอร์อยู่ตรงนี้ ผมให้ดูกรองแอร์ผมถอดกรองแอร์ให้ดูก่อน นี่ครับ นี่กรองแอร์อยู่ตรงนี้ นี่วิธีเปลี่ยนกรองแอร์นะ นี่เขายังโอเคอยู่สวยอยู่ นะครับ เวลาเก็บก็เข้าข้างเดิมนะเขาจะมีบอกอยู่ โอเคผมจะเดินสายนะครับเสียบตรงนี้ ปั๊บแล้วก็เสียบ นะเหลือสายไว้หน่อยหนึ่งอย่าไปให้มันตึงมากอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราลองปิดดูนะครับมันจะมีช่องอยู่เนี่ยฝาเขาจะบากไว้เห็นไหม ฝาเขาจะบากไว้นี่ เรางี้แล้วเราก็ ให้สายมันวิ่งไปทางนี้ใช่ไหมตรงนี้มีอะไรอยู่เอาล้อเอามาร้อย เอามาร้อยเข้าไป นี่ตรงนี้มันเหมือนมีท่อมีอะไรอยู่ไม่รู้ว่าเอาร้อยมันเข้ามาตรงเนี้ย ร้อยเข้ามาอย่างนี้กัน ปึ๊บ นี่ นะร้อยเข้ามาอย่างนี้ก่อน ปั๊บเสร็จแล้วก็วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางซ้ายแล้วมาออกตรงลูกยางนี่ ปึ๊บ นี่ออกตรงข้างนี้เราถอดเราดึงลูกยางออกมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ นะ ส่งสายออกทางนี้ นี่เห็นไหม ให้มันอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ต้องรัดอะไรก็ได้ครับปล่อยมันอย่างนี้ก็ได้นะไม่มีปัญหา
คือมันต้องการให้เราเปลี่ยน
นี่แล้วเราก็ดันอันนี้เก็บเข้าไปครับ ถามว่าต้องบากไหมแล้วแต่นะครับบากก็ได้ไม่บากก็ได้แต่ผมก็ไม่ค่อยบากเพราะมันไม่ได้แน่นมาก เนี่ย แล้วสายมันอยู่อย่างนี้เลยเห็นปะ ตอนเราไขน็อตตัวเนี้ย เราก็ไม่ต้องไขแน่นมากให้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็มิดแล้วไม่เกะกะด้วยอ่ะไขน็อตคืนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บเก๊ะนะ
ไม่มีรับประกัน
นี่นะใส่เข้าไปอย่างนี้ พอใส่หูข้างบนเข้าไปเสร็จเอาขาพยายามหาลง เอามือค้ำขามาตรงเนี้ย
มัน
แล้วก็ให้มันลงล็อก
เรา
เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วลองปิดแล้วเปิดดู ถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้ปกตินะโอเคอ่ะเดี๋ยวจะเดินสายขึ้นข้างบนนะครับ กล้อง
อยากได้เลยเพิ่มเติม
ผมจะไว้ตรงนี้นะ นี่ผมจะติดไว้ตรงนี้
กระจก
นี่
บานหน้าซ้าย
จุ๊บไปแล้วก็ดันเนี่ยอันนี้มันขามันจะอย่างนี้เห็นไหม
ออโต้ได้คือออโต้ที่ฝั่งเนี้ย
เนี่ยขาอย่างนี้เห็นไหม
กดทีเดียวปุ๊บมันจะล
จุ๊บเข้าไป แล้วก็ล็อก
งออโต้ขึ้นออโต้
นี่
ตรงรุ่น
ไม่ตรงว่ะ
700 บาทเสียบปลั๊กอย่างเดียวอันนี้
ไอตัวเนี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวงี้เดี๋ยวผมพอทำเสร็จผมขอเสียบลอง คือมันเสียบลองก็คือผมก็ทำดีเซล
นี่ เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็เอาสายเนี่ย
เราจะได้
จากด้านซ้ายเนี่ย
ลอง
เสียบมันดูก่อน
ปกติก็กดค้าง
สายที่เราเดินมาจากข้างซ้ายเมื่อกี้เห็นไหม นี่
นี่ก็จะลองให้ดู
ผมเสียบตรงนี้ก่อน
ไม่ได้ว่าเฮ้ย พอเข้าใจหลักการมาติดตั้งได้
นะ เสียบเสร็จ วิธีผมคือผมจะชอบอย่างนี้
ภาษี
เอาขึ้นมาคล้องไว้กับกระจกมองข้างไอ้กระจกมองหลังเนี่ยคล้องไว้อย่างเงี้ยแล้วก็พันขึ้น
เปิดนี้มาเสร็จแล้ว กังวล
เห็นไหม เพื่อเวลาที่มันจุ๊บมันหล่นเงี้ยอย่างน้อยมันก็จะมีสายเนี่ยดึงกล้องอยู่ แต่ถ้าจะให้มันแน่นชัวร์ก็เปลี่ยนขานะครับมันจะมีขาที่รัดกับหูกระจกแล้วก็เป็นขาเกี่ยวนะเสร็จแล้วเราเอาแทงเข้าไปแล้วเราก็พยายามดันมันเข้าไปข้างใน นี่เห็นไหม นี่ ดันเข้าไปในนี้ อันนี้มันหลวมถ้าเกิดว่ามันดันไม่เข้าก็เอามือดึงมันหน่อย อ่ะมาดูตรงนี้ครับ แทงเข้ามาถึงตรงนี้เสร็จตรงเนี้ยยัดได้ ยัดอย่างนี้ได้ สำหรับ D-Max ได้นะแต่สำหรับ Toyota Vigo ไม่ได้ ไม่ลง นี่เห็นไหมยัดมาถึงนี่ ดึงออกครับ นี่เอามือยัด นี่ เห็นไหมลงละ ไม่มีอะไรยัดต่อนะยัดไม่ลงนะดอกกุญแจนี่เลยง่ายสุดแทงแม่งเลย ปั๊บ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 นี่ลงเหมือนกันเห็นไหม นี่ เห็นไหม เท่านี้ก็ลงหมดแล้ว ฮึบ เสร็จแล้ว สายเนี่ยมันจะเหลือเยอะอ่ะเราค่อยๆพับลงอันนี้ เอาลูกยางส่งลูกยางไปนะเราก็พับลง ตามลูกยางมาเลยเสร็จแล้วเนี่ยพอพับลงมาเงี้ยมันเหลืออีกเราก็พยายามยัดเข้าไปจากตรงนี้ก็ได้นะ ยัดเข้าไปในเนี้ยได้อยู่มันจะไม่ออกมาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจัดการก่อนอันนี้ต้องใช้2มือนะครับมือเดียวไม่ได้ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมเข้ามาเรียบร้อยแล้วสายเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวค่อยลองกล้องก็ติดเสร็จแล้วนะครับแนะนำว่าจะตั้งค่าให้สตาร์ทก่อนแล้วให้รถออกไปเลยนะไม่ต้องดับเครื่องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา on กุญแจไว้เฉยๆอ่ะในจอมันอ่ะแบตมันไม่พอ พอเราดับเครื่องปุ๊บสตาร์ทใหม่นาฬิกามันก็จะไม่ตรงอีกเหมือนเดิม นะเราสตาร์ทเครื่องไว้แล้วเราก็ปล่อยยาวเลยแต่ถ้ามันวิ่งได้ระยะหนึ่งอ่ะมันก็โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งค่ากล้องนะเอากดบนขวาก่อนเพื่อการหยุดบันทึกนะครับตอนนี้มันเป็นสีแดงอยู่กดให้มันหยุดบันทึกก่อนเสร็จแล้วกดกลางซ้ายครับเพื่อเข้าเมนู นะครับเลื่อนลงมากดข้างซ้ายข้างล่างเนี่ยกดเลื่อนลงมา ผมจะตั้งนาฬิกาก่อน ตั้งเวลากดบนขวานะครับเพื่อเลือก24 เดือน 1 21 15 44โอเคนาฬิกาตรงละ ระบบสั่นแล้วล็อกไฟล์ปิดไว้นะไม่ตัวทำเมมเต็ม ควรจะ format card ด้วยตอนนี้กล้องมันเพิ่งใส่การ์ดเข้าไปครั้งแรกควรจะ format card ด้วยเราเลื่อนลงมาที่ format card ครับ format memory กดบนขวา แล้วก็กดเลือกแล้วก็กดบนขวาอีกทีหนึ่ง นะครับเท่านี้เป็นเรียบร้อยนะตั้งนาฬิกาแล้วก็ format card เรียบร้อย โอเคพอกดกลับมาปุ๊บเป็นแดงๆอย่างนี้แปลว่ากล้องเดินอยู่ นะครับเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะผมส่วนมากผมจะตั้งกล้องให้เห็นกระโปรงหน้าด้วย เพราะว่าบางทีอ่ะเวลามันดูเวลาคนเอาไปโพสอ่ะโอ้ยตั้งไกลถ้ามันไม่เห็นกระโปรงหน้าเราจะไม่รู้ไงว่ามันใกล้มันไกลแค่ไหนเนี่ยผมให้เห็นกระโปรงหน้ารถเราด้วยจะได้รู้ระยะ โอเคนี้เรียบร้อยติดกล้องนะครับ ปั๊บสายผมอยู่นี่นะ จะหนีเมียเที่ยวจะดับก็ชักออก จากตรงนี้จะได้รู้ว่าอยู่ตรงนี้เผื่อจะแบบว่าหนีเมียเที่ยวนะแบบขับรถไปนู่นไปนี่ไม่อยากให้เมียรู้นะหรือไม่งั้นก็ format card ซะเวลาออกไปข้างนอกนะครับ ไปไหนอ๋อไม่รู้ครับเมมหายไฟล์ไม่มีอะไรก็ว่ากันไปถ้าไม่อยากให้บันทึกหรือว่าจะถอดจากตรงนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ไปถอดมันบ่อยๆมันจะหลวม มันชอบหลวมถ้าจะถอดมันจากตรงนี้เลย เนี่ยถอดมาจากในเนี้ย นี่ผมไว้ตรงนี้นะ
อันนี้เราไม่ต้องถ้าเราสตาร์ทเครื่องก็กล้องก็ติดเดิน
ใช่ ใช่สตาร์ทเครื่องปุ๊บกล้องติดขึ้นมาทำงานเลยแต่ว่าครั้งแรกอ่ะเนี่ยที่ผมเพิ่งติดเสร็จอ่ะเพราะว่ากล้องมันยังไม่เคยเสียปลั๊ก แบตเตอรี่ในกล้องมันจะยังไม่มีแล้วพอถ้าสมมติว่าพี่ on กุญแจปุ๊บตั้งเสร็จแล้วพี่ดับแล้วพี่จ่ายตังค์ผมเสร็จพี่สตาร์ทรถทีมนาฬิกามันจะไม่ตรงละ
แล้วทำไง
แต่ตอนเนี้ยไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้รถเราสตาร์ทแล้วเดี๋ยวพอพี่กลับบ้านพี่ขับไปถึงบ้านแบตมันก็เต็มแล้ว พอแบตมันเต็มกลับมานาฬิกาก็ตรงเหมือนเดิม อันนี้เป็นปัญหาของทางร้านที่เจอบ่อยแต่ถามว่าทำไมถึงต้องสตาร์ทก่อนแล้วค่อยตั้งค่าอะไรเงี้ยเรียบร้อยพี่